ท่าน ก็สัญญาณระฆัง 5 โมงเย็นก็ดังขึ้นอีกครั้งหนึ่งของวันนี้นะทุกท่าน นั้นบรรยากาศช่วงนี้ก็อากาศร้อนนะ เข้าสู่ฤดูร้อน ก็ให้ท่านทั้งหลายดูแลสุขภาพเนาะ ดูแลสุขภาพกาย สุขภาพจิต สุขภาพใจให้แข็งแรง ให้ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บนะ โรคภัยไข้เจ็บ เพราะว่าความไม่มีโรคถือว่าเป็นลาภอันประเสริฐของคนเรา เพราะว่าถ้าเราไม่มีโรค เราก็มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะ ชีวิตก็จะดำเนินเดินต่อไปได้ในการเรียน ในการศึกษา ในการทำงาน ในการพัฒนาชีวิตสร้างความเจริญ นั้นก็การที่เราท่านทั้งหลายมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง ถือว่ามีชัยไปครึ่งหนึ่ง เพราะว่าเมื่อไม่เจ็บไม่ไข้ไม่ป่วย ก็ทำให้เราทำอะไรก็ได้ ทำความดีอะไรก็ได้ ทำการงานอะไรก็ได้นะ ที่จะทำประโยชน์ ทำวันเวลาที่มีอยู่ให้เกิดประโยชน์กับชีวิต กับครอบครัว กับตัวตนเอง กับสังคม บ้านเมืองที่เราอยู่ ที่เราอาศัย นั้นนะก็ความเป็นผู้ไม่มีโรค ชื่อว่าเป็นลาภอันประเสริฐสำหรับชีวิตของเราท่านทั้งหลายด้วยกันนะ ก็ให้ท่านทั้งหลายนั้นดูแลสุขภาพกายใจ โดยเฉพาะสุขภาพกายนะ ก็ให้ปราศจากทุกข์โศกโรคภัย สุขภาพใจก็อย่าให้มีโทสะกิเลสร้ายมารุมเจ้า รุมจิตรุมใจนะ รุมเร้าให้ใจนั้นเกิดความหดหู่ เกิดความท้อแท้ เกิดความฟุ้งซ่านรำคาญใจ แต่ก็ให้มีพลังกำลังใจที่จะทำความดี คิดทำในสิ่งที่ดีที่งามที่เป็นประโยชน์ ที่เป็นประโยชน์นะ ก็สุขภาพกาย สุขภาพใจเป็นสิ่งสำคัญทั้งสองส่วนนะ ต้องดูแลรักษาใจของเราให้อยู่ในกรอบแห่งคุณงามความดี อย่างน้อยเราต้องอยู่ในถิ่นที่มีความอุดมสมบูรณ์นะ หนึ่งก็อุดมสมบูรณ์ด้วยเพื่อนพ้องบริวาร ไม่ว่าจะเป็น เรียกว่ากัลยาณมิตร ไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่ ก็มีคุณธรรม ครูบาอาจารย์ก็มีคุณธรรมศีลธรรมที่แนะนำพร่ำสอน ให้ลูกศิษย์ลูกหาได้เจริญก้าวหน้า และก็อยู่ในภูมิประเทศนะ ที่ไม่แล้งจัดไม่ร้อนจัด และก็มีอาหารอุดมสมบูรณ์ ในการดำรงชีวิตดำรงชีพของเราทั้งหลายให้มีความเจริญมีความก้าวหน้า และก็ ธรรมะปฏิรูปประเทศก็อยู่ในถิ่นที่มีธรรมะ คำสั่งสอนของพระพุทธศาสนาคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ เราได้ฟังได้ศึกษาเรียนรู้ ก็จะเป็น หลักธรรมให้เรานั้น มายึดเหนี่ยวจิตใจ ของเราให้มีความสุขมีความสงบเย็น รู้จัก จิตรู้จักเท่าทันสติ ของตัวเองอยู่กับปัจจุบัน ยามที่หดหู่ท้อแท้หมดหวังกำลังใจเราต้องมีสติ ระลึกถึง แล้วก็มาจัดจิตจัดใจของเราให้ ตัวเองนั้นมีทุกข์เบาบางและก็น้อยลงไปในที่สุดจนถึง ยกจิตยกใจของตนให้ สู่ความอิสระจากกิเลสคือ ไม่ถูกครอบงำด้วยความโกรธความโลภความหลงความอิจฉาริษยาความชิงชังความอวดดีถือดี ความมักใหญ่ใฝ่สูงนะก็ รู้เท่าทันนะคือยกจิตยกใจให้ ถ้าสูงสุดคือให้พ้นจากอาสวะกิเลสทั้งมวล ใจของเราจะได้ มีชีวิต ที่อิสระ มีชีวิตที่ อยู่ง่ายอยู่กับปัจจุบันนั้น สิ่งที่ ตามหลักคำสั่งสอนของพุทธศาสนาก็คือให้มีอารมณ์อยู่กับปัจจุบัน มีอารมณ์อยู่กับปัจจุบันคือรู้เท่าทัน ตามรู้ดูทันกับลมหายใจเข้าออกของเรา เรียกว่ากรรมฐานนะกรรมฐาน กรรมฐานอยู่กับปัจจุบันจะทำอะไรก็แล้วแต่นะต้องรู้เท่าทันปัจจุบัน ถ้าเราเอาใจไปผูกกับคนอื่นกับสิ่งอื่น เราก็จะทุกข์แทนเขาไป ห่วงเรียกว่าไป เอาความรู้สึกของเขามาใส่ใจเราเราก็ทุกข์แทนเขาแต่ว่า ในทางธรรมแล้วก็คือให้เรานั้นดูแลตัวเองดูใจตัวเองอยู่กับปัจจุบันอย่างน้อยดูลมหายใจเข้าออกของเราให้รู้เท่าทันปัจจุบัน แล้วพลังกำลังใจนะพลังกำลังใจถ้าเราไม่ไป คลุกคลี ไม่ไป ดึงมาไม่ไปเอามาใส่ใจกับเรื่องคนอื่นกับสิ่งอื่นมากเกินไป ชีวิตของเรานั้นก็จะมีแต่ความสุขสงบสุขมีความสงบร่มเย็นนะทุกท่านทุกคน ดังนั้นเราท่านทั้งหลายเมื่อมีโอกาส ได้เกิดมาเป็นคนแล้วเราต้องทำสิ่งดี ทำสิ่งดี ด้วยการเป็น ลูกที่ดีของพ่อของแม่ด้วยการเป็นลูกศิษย์ที่ดีของครูบาอาจารย์ด้วยการเป็น พุทธศาสนิกชนที่ดีของ พุทธศาสนาด้วยการเป็นเพื่อนที่ดีของเพื่อนด้วยกันเป็น สาวกที่ดีของพระศาสนานะ ในส่วนนี้เราก็ต้องหมั่นฝึกฝนฝึกจิตฝึกใจของเราให้อยู่ในกรอบของความดีงาม เพราะดีนั้นจะหล่อเลี้ยงใจของเราให้มีความสุขทั้งในโลกนี้และโลกหน้า ดีจะหล่อเลี้ยงใจของเราให้มีจิตใจที่แช่มชื่น ชื่นบาน ชื่นชม รื่นรมย์กับสิ่งที่เราทำแล้วสบายใจ เย็นใจสบายใจ อุ่นอกอุ่นใจ เพราะว่าเมื่อเราทำดีเราจะยิ้มได้ จะอยู่ที่ไหนอย่างไรก็อยู่อย่างสบาย ไม่ทุกข์ไม่ร้อนรน ต่างจากคนที่ทำชั่ว ก่อกรรมทำชั่ว ก็จะมีความชั่ว ก็จะทำให้เรานั้นกระวนกระวายใจ ทุกข์ใจร้อนใจ แล้วก็อยู่อย่างหวาดระแวง อยู่อย่างหวาดระแวง นั้นนี่คือลักษณะของความดีและความชั่ว ความดี ถ้าเราทำแล้ว ประพฤติปฏิบัติดีแล้ว ดำเนินดีแล้ว ก็จะทำให้เรานั้นอยู่เย็นเป็นสุข ต่างจากความชั่ว ถ้าเราทำแล้ว ลงมือทำปฏิบัติแล้ว จะทำให้เรานั้นอยู่ร้อนนอนทุกข์ อยู่อย่างกระวนกระวายใจ อยู่อย่างหลบๆซ่อนๆ อยู่อย่างหวาดผวา เพราะทำกรรมชั่วมา ถึงที่สุดถ้าความชั่วมาตามทัน เช่น ถูกเขาจับ ถูกเขาดำเนินคดี ผลความเดือดร้อนก็ตามมาอีกอย่างมากมายนะทุกท่าน ดังนั้นในส่วนนี้ก็นำธรรมะเล็กๆน้อยๆ ก่อนทำวัตรเย็นมาฝากให้เราท่านหลายพร้อมกับดูบรรยากาศภายในวัดเสลานาก๊อกในวันนี้นะ ก็ขอความสงบ ความสงบเย็น ความร่มรื่นจิต ชื่นจิตชื่นใจ จงบังเกิดมีกับเราท่านหลายโดยทั่วกัน สำหรับช่วงนี้ก็ขอจบการนำเสนอธรรมะ พบปะกับเราท่านทั้งหลายไว้ที่เพียงเท่านี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดคอมเมนต์ กดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่อง YouTube ของวัดเสลานาก๊อกนะ ก็จะเป็นการขอบคุณและขอบคุณ Thank you มากๆ สำหรับคลิปนี้ก็ขอพบกันเพียงแค่นี้ก่อนนะทุกท่านทุกคน